ก็คือต้องต้องมีแบบว่า escort ไปด้วย
ต้องมีกองเรือออกอาต้องมี escort ออกไปด้วยนะมันเลยที่มาว่า
อ๋อค่ะอุ๊ย นี่เป็นประสบการณ์ที่หาฟังที่ไหนไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ครับ
อ่ะต่อค่ะ
หลัง <laughs> จากนั้นก็ติดตามนายพลนะครับแล้วก็ผมก็เลยขอเรียนต่อต่างประเทศ
ค่ะ
จริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยความฝันผมคือสอบชิงทุนไปต่างประเทศแต่ว่าสอบได้ที่สองทุกปีเข้าที่หนึ่งคนเดียว
อ่า ค่ะ
หนึ่งปีเอาคนเดียวเอาคนเดียวทั้งกองทัพผมได้ที่สอง
อ่า ค่ะ ค่ะ
สอบอยู่สี่ปี
ค่ะ
จบมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วโอ้โหเพื่อนเราเรียนด้วยกันมาเขาที่หนึ่งมาตลอดเลยเราจะไปสู้อะไรเขาจบมาปุ๊บไปก่อน
อืม
เดี๋ยวปีต่อไปเนี่ยของกูอ่าแต่แต่ไม่ได้ไง
พี่พี่เงียวเล่าเล่าให้ให้ความรู้สึกให้อารมณ์เหมือนกับแบบว่าเวลาไปงานแต่งอะแบบที่เขาชอบพูดกันอะงานแต่งทีไรได้แต่เป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นปะ
อ๋อฮะ อ๋อมันไม่ไม่ไม่
และแต่ในที่สุดก็ก็ได้เป็นตัวจริงใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ได้ครับเออจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
จะบอกไงฮะก็ก็คือได้แหละคือที่หนึ่งเนี่ยคือหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกใช่ไหมครับแต่ว่าผมเนี่ยคือไม่ได้ที่มันคือได้ที่สองตลอด
ค่ะ อืม
ในระหว่างเดียวกันเนี่ยผมก็ไปสอบหลักสูตรระยะสั้น
ค่ะ
อ่าหลักสูตรสั้นพอหลักพอได้หลักสูตรระยะสั้นตัวจริงที่ออสเตรเลีย ปฏิวัติ
อ๋อ
ทุนทหารเนี่ยเป็นทุนจากออสเตรเลียเขาก็เลย ตัด
ตัด
พอตัดปุ๊บก็กลับบ้านร้องไห้พอกลับบ้านร้องไห้ก็คุณพ่อก็บอกว่า อยากไปไหมต่างประเทศเดี๋ยวออกให้ออกให้มีอยู่เท่าไหร่ผมก็บอกมีอยู่เท่านี้
ค่ะ
อ่าคุณพ่อบอกงั้นเดี๋ยวที่เหลือกูออกให้
อ๋อ
อ่าผมก็เลยได้ไปเรียนต่อไปไปเอง
ในที่สุดความความตั้งใจก็ก็เป็นความจริงอืม
ก็เป็นจริงอ่าอยู่ที่ว่าเงินใครเท่านั้นเอง
ไปเรียนที่ไหนคะและเรียนสาขาอะไรคะไหนเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟัง
ผมไปเรียนที่ โอ้ตอนนั้นก็สมัครไปเยอะนะแล้วก็แล้วผมก็เลือกที่อังกฤษที่เซาท์แฮมป์ตัน
ค่ะ อ่า
เรียนหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลไม่ใช่ดิหลักสูตรวิศวกรรมออกแบบต่อเรือ Naval Architecture
วิศวกรรมอืม
อ่า
ก็ก็ยังคงอยู่เกี่ยวข้องกับเรือเรืออยู่
ไม่งั้นทหารเขาไม่ให้ไปเรียนครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ คือขั้นตอนของทหารเนี่ยเขาจะ คัดเลือกคุณสมบัติของผู้ที่ไปก่อนว่าสมมติผมไปเองเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาว่าคุณเหมาะสมไหม
อือหือ ค่ะ อืม
สมมติคุณคุณเหมาะสมเขาก็ต้องตั้งคณะกรรมการว่ามหาวิทยาลัยที่คุณจะไปเนี่ยเหมาะสมไหมหลักสูตรที่คุณจะไปจะต้องเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับอาชีพของคุณที่คุณดำรงตำแหน่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีทางเลือกไม่เยอะ
อ่า
ไม่เยอะ
แล้วที่ไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยค่ะประสบการณ์ในช่วงเรียนเป็นยังไงบ้างคะคือมัน
โอ้โห
ยากมันโหดมันหินยังไงไหมเผื่อว่าจะแชร์ให้ ทุกท่านในในที่นี้ฟังเผื่อว่าจะไปถ่ายทอดให้ลูกให้หลานฟังว่าโอ้การไปเรียนในต่างประเทศเนี่ยมันมันจะต้องเตรียมตัวยังไง
คือเนื่องจากเป็นความฝันผมนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลือกคือที่อังกฤษเนี่ยสมมติถ้าที่อังกฤษเนี่ยมันจะมีอยู่สองมหาลัยที่เกี่ยวข้องก็คือนิวคาสเซิลกับเซาท์แฮมป์ตัน
ค่ะ
รุ่นพี่เนี่ยไปกันเยอะที่นิวคาสเซิล ผมเป็นรุ่นน้อง
ค่ะ
ถ้าไปเนี่ยผมก็คิดเลยโอ้โหเป็นเป็นเบแน่ <laughs> ผมก็เลยหนีมาที่เซาท์แฮมป์ตัน
อ่าฮะ
ซึ่งต่อเรือไททานิกก็ดังอยู่แล้วเนาะก็ก็เลยมาที่เซาท์แฮมป์ตันแต่ว่าเป็นคนเดียว
ค่ะ โอ้ค่ะ
เออก็คือไม่มีรุ่นพี่คือมันขาดช่วง
เราก็เป็นนักเรียนไทยคนเดียวณ
เอ
เวลานั้น่
อสาขานี้ใช่ไหมครับคนเดียวคือเอเชียในสาขาเนี้ยมีแค่ห้าคน
ค่ะ โอ้
ที่เหลือเนี่ยหัวทองหมดเลย
อืม ไม่ธรรมดานะคะพี่เงี้ยวของเราจากกลุ่มมังกรเนี่ยอ้าวยัง
อ่ามันมันมันโหด เดี๋ยว เกือบเกือบตก
อ๋อเหรอคะแม้แต่มันก็ต้องใช้ความพยายามใช่ไหม
ครับ ก็จริงๆแล้วคือ เนื่องจากเป็นความฝันเนาะผมก็ตั้งใจ
ค่ะ
ไปหาสาวไทยไฮโซใจแตกที่นู่น
<laughs> ทำไมทำไมต้องไปหาสาวไทยไฮโซใจแตก
คือ มันเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์คือคือด้วยความอยากไปอะครับแล้วแล้วเนื่องจากระบบการศึกษาของอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
มันชิลมันดีมากเลย
อ่า ค่ะ
เอาเอาง่ายๆผมจบไปด้วยเกียรตินิยมพอผมไปถึงอังกฤษปุ๊บโอ้โหเขาเขาไม่นับเป็นเปอร์เซ็นต์อะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่ะ
เกณฑ์ผ่านเนี่ยคือห้าสิบ
อืม
ถ้าห้าสิบคุณผ่านคุณสามารถตกได้หนึ่งวิชา
ค่ะ
ถ้าเกณฑ์ผ่านถ้าคุณได้หกสิบคุณตกได้สอง เจ็ดสิบคุณตกได้สาม
อ่า
แปดสิบคุณเป็นด็อกเตอร์เลยไม่ต้องเรียนปอโทผมโอ้โหงี้เข้าทาง
โอ้ โอ้ ค่ะ
แล้วถ้าคือไม่ต้องซ่อมเนี่ยคือสี่สิบไม่ต้องซ่อม
อืมฮึ
สี่สิบคือสี่สิบผ่านไม่ต้องซ่อมนะแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดคุณต้องผ่านเกินห้าสิบคุณถึงได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
thesis
อืม
อ่ะ
อืม
ผมคิดในใจสบายแล้วมีสิบสองวิชา
อ่า
เกียรตินิยมโรงเรียนนายเรือไป
ค่ะ
สบาย ผมลงเทอมแรกเจ็ดวิชาเลย เจ็ดวิชา
เจ็ดวิชาก็เยอะนะ
ก็ค่อนข้างโหดครับโหดแล้วก็ผมก็ทำ
ค่ะ
license international เนาะ คือเราถึงคริสต์มาสปุ๊บไม่กลับบ้านก็ขับรถเที่ยวไปยอร์กไป
ค่ะ
คือเที่ยวกระจุยครับจีบสาวกระจุยอ่าเอางี้แล้วกัน
ค่ะ อ่าฮะ
โอ้ไม่น่าบอกเยอะเลยนะดูภาพไม่ดี
ช้าไปแล้วช้าไปแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ได้ยินกันทั่วทั่วแล้ว
สุดท้ายแล้วเจ็ดวิชาเนี่ยสอบตกหนึ่งแล้วตกวิชาเลือก
อืม อ่า
เพราะว่าวิชาเลือกเนี่ยคือ renewable energy พลังงานเออพลังงานทางเลือกซึ่งผมคิดว่าโอ้เดี๋ยวกลับมาเผื่อมีทางเลือกไปอยู่ปตทหรือไปอยู่อ่า
พลังงานทางเลือกเออ ค่ะ ค่ะ
ตกครับ
อ่า
เต็มร้อยเนี่ยได้ยี่สิบเจ็ด
อืม
อ๋อคือโอ้โหตกยับเลย
อืม
คะแนนรวมเนี่ยเจ็ดวิชาเนี่ยไม่ถึงห้าสิบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมจะต้องบิวเทอมหลังเนี่ยที่เหลือห้าวิชาแล้วดึงเจ็ดวิชาขึ้นมาให้เกินห้าสิบให้ได้
อืม
เออโอ้โหตอนนั้น
ทำได้ไหมคะ
ทำได้แต่ว่าก็ผิดใจพี่ๆไปหลายคน
เพราะ
ที่อังกฤษเนี่ยคือก็จะมีผู้ช่วยทูตอยู่ที่ลอนดอน
ค่ะ ค่ะ
โอ้พี่ๆเรานั่งอยู่เต็มทหารด้วยพี่
ในที่นี้มีท่านไหนเป็นทหารบ้างไหมคะเนี่ย
นั่ง แกก็
ขออภัย
แกก็เรียก เรียก เฮ้ยเนี้ยเดี๋ยวมาช่วยรับคณะนั่นนี่นู่นหน่อยนะเราเป็นเราอยู่ใกล้นิวคาสเซิลมันอยู่ไกลมันอยู่ตอนเหนือโหต้องนั่งรถนั่งกูวุ่นวายเอ็งไงอยู่เซาท์แฮมป์ตันใกล้ๆลอนดอนมามามาช่วยต้อนรับเอ้ยมาช่วยไม่ไปพี่
อืม ค่ะ เออ เรียกมาช่วยงาน
ผมเรียนจะสอบตกอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เออไม่ไปขออนุญาตไม่ไปครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมไม่ได้มาทุนทหารผมมาทุนส่วนตัวผมลาราชการไม่ไปไม่ไปทั้งนั้น
เออ ค่ะ
เฮ้ยถือว่าพี่สั่งแล้วกัน
อ่า
พี่สั่งครับผมก็ไม่ไปครับ
คือตอนนั้นคิดว่ายังไงซะฉันก็ไม่ได้กลับไปรับราชการทหารแน่
ไม่ครับไม่ครับ เพราะว่าถ้าผมสอบตกเนี่ยภาษาทหารเขาเรียกว่าปัง
อืม อะไรนะฮะ
ปังปังครับปังคือไม่ไม่ได้เจริญในหน้าที่การงานอ่ะคือผมลาเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นนายธงด้วยเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ผมอยู่ top top tier ของรุ่น
อ่า
อ่า แล้วลาราชการมาเรียน
ค่ะ
แล้วถ้าผมเรียนไม่จบกลับไปเนี่ยคือผมต้องไปต่อท้ายแถวแน่
อ่า อืม
เออมันก็เลยเป็น last chance ละแล้วบวกกับโอ้มีแฟนเลิกกับแฟนคือโอ้ช่วงตอนอยู่อังกฤษนี่มันโหด
ค่ะ โอ้ค่ะ
เออมันมัน tough มาก
ค่ะค่ะ
ก็เลยแต่พอจบปุ๊บเนี่ยเราก็เลยสมัครไปต่อที่อังกฤษเอ้ยไปต่อที่ที่อเมริกา
เซาท์แฮมป์ตันใช้เวลาเรียนเท่าไหร่นานเท่าไหร่คะ
ไม่นานครับตอนนี้มันเป็น Master of Science ครับมันก็ปีหนึ่งบวกกับความเป็นกะเหรี่ยงเรียนภาษาอีกนิดหน่อยก็ปีปีครึ่งแต่จริงๆแล้วทางมหาลัยก็
โอ้ย
offer ว่าเอ้ยคุณเหมือนรุ่นพี่คุณเมื่อก่อนนะคุณเรียนสองปีไปเลยเป็น
อืม ค่ะค่ะ
Master Engineering ไปเลยอ๋อผมก็เลยไม่ไม่ขอขอปีเดียวอ่ะแก่แล้ว
ค่ะ อ๋อ ก็ ก็ถือว่าใช้เวลาเร็วเร็วนะคะเร็ว
ไม่นานครับ ไม่นานไม่นานมันต้องรีบ
ค่ะ จากเซาท์แฮมป์ตันที่อังกฤษไปต่ออีก
ก็เลยไปสมัครที่อเมริกา
ค่ะ
ที่บอสตันของ เอบี
อืม
เอส ก็คิดว่าไม่กลับบ้านละ
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับผมอะ
อืม
ไม่เหมาะกับเป็นนักรบ
ปริญญาโทอีกใบหนึ่ง
ก็ไม่ไม่ครับไปทำงานเลย
อ๋อ ไปทำงาน
ไม่กลับไทยละ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นนักรบน่าจะไม่ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่เป็นนักรักดีกว่านะไปไปโบยบิน
อืมค่ะ ค่ะ
แสงสีเสียง
ค่ะ
คราวนี้พอพอจะไปพอจะไปต่อที่อเมริกาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็บอกคุณพ่ออ่าซึ่งเป็นนายทุนเราเนาะ
ค่ะ
พ่อบอกไม่ได้ตอนจะไปเนี่ยอยากจะไปเหลือเกินตอนกลับคุณต้องกลับเป็นลูกโตแล้วเป็นลูกผู้ชายต้องกลับบ้านเพราะว่าคุณพ่อเขาเซ็นค้ำประกันนะเพราะว่าเพราะว่าผมลาเรียนลาทหารถ้าไม่กลับก็คือหนีทหาร
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออแล้วแกจะเดือดร้อนเพราะว่าเออก็จริงเว้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยโทรไป cancel ที่อเมริกาแล้วก็กลับไทย
กลับมาไทยกลับมาไทยมาทำอะไรคะ
ใช่ ก่อนกลับเนี่ยก็โทรปรึกษารุ่นพี่ที่เขาลาออกว่าเฮ้ยพี่จบไปคือพี่ลาออกไปแล้วพี่ไปอยู่ไหนก็หาข้อมูลเนาะเพราะตอนแรกเราไม่ได้หาข้อมูลพี่ๆเลยว่าเขาจบแล้วลาออกแล้วไปอยู่ไหนกัน
อืม ค่ะ
ก็โทรหาพี่ที่สนิทเขาบอกเฮ้ยจะออกแล้วมาเลยมาเลยมาอยู่บริษัท Unitai Shipyard
อือหือ
อ่าก็เป็นบริษัทที่ที่ใหญ่แหละค่อนข้างใหญ่
ค่ะเป็นบริษัทอะไรคะ ต่อเรือเหรอคะ
เป็นบริษัทซ่อมเรือและต่อเรือครับอยู่ที่แหลมฉบัง
อืม ค่ะค่ะ
ก็รับไซส์เรือที่ขนาดใหญ่
ค่ะ
ก็เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าแกก็บอกเอ้ยเจ้านายกำลังหาคนมามาช่วยงานอยู่
ค่ะ
ว่าโอเคอ่าก็เลยแต่ยังไม่รู้เลยยูนิไทยคืออะไรนะอ่าก็ออกกลับมาเซ็นใบลาออกออกเลย
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็แล้วก็ออกกลับมาเดือนตุลาผมจำได้แล้วก็ออกมาทำงานเลยก็คือธันวา
ค่ะ ค่ะ
ครับปีสองพันสิบ
อืม แต่ว่าปัจจุบันนี้ชื่อบริษัทที่พี่เงี้ยวอยู่เนี่ย ไม่ใช่ยูนิไทยนี่
ซี แอลอ๋อครับก็ต้องบอกว่า ซี แอล เนี่ยเป็นบริษัทที่ปัจจุบันที่อยู่เนี่ยคือเป็นบริษัทที่สร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ
อ๋อ
ซึ่งทำสร้างให้กับทางปตท.สผ.แล้วก็เชฟรอนนะครับ
ค่ะ
ซี แอล เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อย้อนหลังไป ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ก็คือถือหุ้นโดยยูนิไทยสองในสามนะครับอีกหนึ่งส่วนก็มาจากเชฟรอน
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าภายใน ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเชฟรอนเนี่ยก็คือ lost concessionaire เนาะก็คือเสียสัมปทานอ่ะคือไม่ได้สัมปทานต่อแล้วกัน
ค่ะค่ะ
นะครับคราวนี้ก็เลยแนวโน้มเนี่ย scale มัน down ลงเรื่อยๆเนาะแต่ว่าก็ยังอยู่นะแต่ว่า
อืม ค่ะ
scale down ลงเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยมันมีช่วงที่ ซี ยู แอล เนี่ยไม่รับงานเลยเนี่ยสี่ปี
ค่ะ
งานเป็นศูนย์
อืม
พนักงานเนี่ย สี่ห้าร้อยคน แล้วค่าตัวคือ
อืม
expat นะโอ้โหคือ
ค่ะ
เงินเดือนแพง
อืม
แล้วก็ไม่รับงานเลย มันเลยทำให้ เอ่อ shareholder เนี่ยยูนิไทยเนี่ยมองว่าไม่ได้ละ ถ้าอย่างนี้ต่อไปนี่ collapse แน่เขาก็เลยไปซื้อหุ้นที่เหลือของเชฟรอนกลับมา
อืม
มันก็เลยกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นกับยูนิไทยยูนิไทยก็เลยส่ง
ค่ะ
management เนี่ยรวมถึงผมเนี่ย
ค่ะ
ลงไปในซี
ค่ะ
ยู แอล แล้วก็ไปปรับโครงสร้างแล้วก็เริ่มรับงานใหม่
อ๋อ ค่ะค่ะตอน
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มรับงานของปตท
อ๋อค่ะเอ่อไหนๆพี่พูดเรื่อง เอ่อ renewable energy นะคะแล้วก็เมื่อครั้งที่แล้วเราไป บี วายดีนะเอ่อต้องเรียนพวกพี่ๆในนี้ก่อนนะคะว่าคำถามในวันนั้นเนี่ยที่ทำให้เจรู้สึกว่าหุ้ยคำถามนี้แบบว่า
สวัสดีครับ
คือในใน
จะฆ่ากันหรือเปล่า
ในในมุมที่เราเป็นนักข่าวเนาะเราก็รู้สึกว่าหุ้ยคำถามนี้แบบว่าเด็ดมากเลยอ่ะแล้วก็คนที่ถามเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องพลังงานทางเลือกแน่ๆเลยเพราะว่าเอ่อเมื่อเพิ่งเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งจะมาถามพี่เยียวนะคะว่าใช่พี่เยียวหรือเปล่าที่ถามเรื่องการจัดการกับแบตเตอรี่ที่หมดอายุแล้วในในรถพลังงานไฟฟ้าแล้วพี่เยียวก็บอกว่าใช่เป็นผมเองที่ถามนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะขอถามต่อยอดไปจากวันนั้นในมุมของพี่เงียวนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยคือคนไทยเราก็ยังคงก้ำกึ่งเนาะระหว่างการเลือกใช้รถพลังงานไฟฟ้ารถพลังงานน้ำมันเนี่ยเอ่อในความเห็นของพี่เงี้ยวถ้าหากว่าจะช่วยแชร์ได้นะคะพี่เงี้ยวมองว่าข้อดีของพลังงานทางเลือกมันคืออะไรและมันยังมีความท้าทายอะไรบ้างที่รัฐบาลไทยหรือว่าภาคเอกชนไทยควรจะต้องร่วมมือกันค่ะ
โหคำถามยากนะครับ คือถ้ามองว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยจริงๆแล้วพี่ๆน่าจะแม่นกว่าผมเนาะแต่คำถามที่ผม raise ไปวันนั้นเนี่ยคือในเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งจริงๆในในหัวผมเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยคือถ้าไปจากพลังงานสะอาดถ้าเทียบกับ น้ำมันเนาะที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยก็คือแน่นอนไฟฟ้ามันมันดีกว่ามัน clean กว่าอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนนั่นนี่นู่น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยอย่างกฎหมายไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็น hazard นะครับแบตเตอรี่เป็น hazardous อยู่ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยคือมันต้องมันต้องต้องดูก่อนว่าวิทยาการของแบตเตอรี่เนี่ยเขาเป็นแบตเตอรี่แบบเป็นสล็อตหรือว่าเป็นแบบไหนเนาะ คราวนี้สิ่งที่ผม concern ที่ถาม บี วาย ดี ว่าคุณจัดการกับแบตเตอรี่อย่างไรเนี่ยคือถ้าเราซื้อรถยนต์ ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะรับประกันมอเตอร์ รับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปี แต่หลังจาก สิบ ปีล่ะ ว่ากฎหมายเป็นอย่างไรใช่ไหมอย่างยกตัวอย่างคราวคราวนั้นที่ผมถามว่าถ้าตามอนุสัญญาบราเซลเนี่ย คือ แบตเตอรี่เนี่ย ในในยุโรปนะที่เขาใช้กันเนี่ยคือ ถ้าประเทศ origin ส่งออกไป แบตเตอรี่พอหมดแล้วเนี่ยมันจะต้องส่งกลับประเทศนั้น ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของแซมบาเซลอยู่นะจริงๆแล้วก็ก็ทั่วทั้งโลกแหละเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
member อยู่ คราวนี้ถ้ากฎหมายมันบังคับใช้
อืม
แล้วเราเนี่ยคือมีภาคการผลิตของ บี วาย ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ประกอบในประเทศไทยนะแล้วส่งออกนอก
ค่ะ
ซึ่ง บี วาย ดี เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าส่วนหนึ่งขายในไทย
อือฮึ
ส่วนหนึ่งก็ส่งออกต่างประเทศ
ต่างประเทศค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดส่งออกต่างประเทศเนี่ยผมก็มีความกังวลว่าเอ๊ะสมมติผ่านไป สี่ห้า ปีเจ็ด ปี เนาะแล้ว ของเหล่านี้มันต้องถูก shift กลับหมด
อืม
บริหารจัดการอย่างไร
อืม
เพราะแบตเตอรี่คืออย่างที่เราทราบเป็นลิเธียมไอออนนิกเกิลโคบอลต์มันแล้วแต่ type เนาะอันนี้ทำยังไง
อืม ค่ะ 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 เออ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ไม่พ้นเป็นกากอุตสาหกรรมอยู่ดีเพราะกฎหมายเราไม่ไม่
อืมค่ะ
strong enough ครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดนะคะ แล้วก็จากที่ได้ซักถามพูดคุยแลกเปลี่ยน ความเห็นกับพี่เงี้ยวเนี่ยทำให้ทราบเลยและเชื่อว่าว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจแล้วก็รู้สึก ตรงกันกับเจเจนะคะว่าพี่เงี้ยวเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้มากเลยนะคะในฐานะที่พี่เงี้ยวมาเข้าร่วมหลักสูตรบทจรุ่นที่สองเนี่ยนะคะ สามสี่ ครั้งแล้วนะคะ มีอะไรบ้างที่พี่เงี้ยวเก็บเกี่ยวได้จากหลักสูตรครั้งนี้ แล้วพี่เงี้ยวคิดว่ามีมุมไหนบ้างที่พี่เงี้ยวจะสามารถนำไปแบ่งปันให้กับคนอื่นๆได้ที่เขาไม่ได้เข้าเรียนหลักสูตรนี้ค่ะ
จริงๆหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่
ไม่ทราบท่านนายกอยู่หรือเปล่า
จริงๆอยู่อยู่ข้างหลังข้างหลัง
อยากให้ท่านนายกฟังโอเค
ก็ต้องพูดแบบซอฟต์ๆ จริงๆหลักสูตรก็ผมก็ผ่านมาไม่เยอะนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นในรั้วของสปท
ค่ะ
ที่พวกเอ่อพสบอะไรพวกนี้เขาเรียนนะครับ
ค่ะ
คราวนี้อันนั้นเขามีก็มีมานานหลายรุ่นแล้วอันนี้เป็นรุ่นที่สองเนี่ยแต่สิ่งที่สังเกตจากจากรุ่นของพวกเราเนี่ยคือ range ของอายุเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างห่างค่อนข้างห่างพอ
ห่าง อ๋อ
range ห่างปุ๊บเนี่ยการจัดการของหลักสูตรเนี่ยต้องต้องชื่นชมว่าบริหารได้ค่อนข้าง คือต้องบอกไงครับ
กลมกล่อม
กลมกล่อมอ่ะเจ็ดสิบถึงสามสิบต้นๆ
สามสิบต้นต้น
<laughs> คือ range ขนาดเนี้ยหรืออย่างไปพัทยาเนาะคราวที่แล้วที่ Holiday Inn เนี่ยเอออย่างพี่ๆบางคนร้องเพลงผมยัง
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่คือเลยมันเพลงอะไรเออเกิดไม่ทันอย่างเงี้ย
อ๋อ อินโนเซนต์ตอนนั้นที่เขาขึ้นเวทีนี่พี่เงี้ยว
รู้จักอยู่สามเพลงครับ
เหรอแม่เล่าให้ฟัง
ไม่คุ้นหูบ้าง
อ๋อก็รู้
เออคุ้นหูบ้างแต่ก็ก็เลยมองว่าเอออ๋อหลักสูตรนี้คือมีการจัดการที่ค่อนข้าง ผมรู้มันยากนะการทำหลักสูตรแล้ว
ค่ะ
range มันมันห่างยากนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่มาเรียนเนี่ยก็หลากหลาย
อืม
หลากหลายนะหลากหลายค่อนข้างหลากหลายทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืมค่ะอันนี้
อันนี้ชื่นชม
พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อ
ชื่นชม
range ของอายุแล้วก็การบริหารจัดการจัดหลักสูตร
ใช่ เนื้อหาหลักสูตรเนี่ย
อืม
ก็เท่าที่ดูจากวิทยากรเริ่มที่ที่ที่เป็นตารางเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ ก็ตามชื่อสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนเนาะมีไทยมีจีน
ค่ะ
อ่าอันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าจะหาหลักสูตรเอ่อที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยต่างประเทศ
อื ม อืม
มหาอำนาจด้วยอันเนี้ยผมว่า
ค่ะ
หายาก
หายากใช่เจเจเห็นด้วยนะคะ
หายาก ผมว่าหายาก
ไม่ทราบว่าพี่ๆในในที่นี้เนี่ยเห็นด้วยหรือไม่นะคะ ถ้าเห็นด้วยช่วยยกมือหน่อยได้ไหมคะ เมื่อพูดถึงเรื่องเนื้อหาของหลักสูตรนี้ ไทยจีนเนี่ยเป็นหลักสูตรที่หาได้ยากจริงๆ แล้วยอมรับเลยว่าเจเจ เอ่อที่ได้โอกาสเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีความสนใจค่ะ เห็นรายชื่อของวิทยากรในแต่ละสัปดาห์ แล้วทำให้ คิดว่า ความรู้หรือว่าเนื้อหาที่เราได้เนี่ยน่าจะสามารถนำไปต่อยอดในวิชาชีพของตัวเองได้ สามารถนำไปเล่าในรายการที่ตัวเองทำได้ อันนี้อันนี้เป็นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ใช่จริงๆแล้วเพิ่มเติมก็คือตอนก่อนเข้ามาสมัครใช่ไหมครับ
สมาคม ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปหาแหละ
ค่ะ
ว่าหลักสูตรไทยจีนแบบยังไง
คืออะไร
จริงๆก็มีอีกหลักสูตรหนึ่งนะเขาก็ประมาณรุ่นเจ็ดรุ่นแปดแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเออก็มันก็มีการเปรียบเทียบกัน
เนี่ย ค่ะ อ่า
เฮ้ยอันนี้มันเพิ่งเกิดเว้ยนั้นเกิดมาอันนึงละเออแต่ภาษีที่นี่เนี่ยอย่างที่พี่เคนบอกเนี่ยหรือทางพี่ส้มบอกเนี่ยก็
อ่าฮะ ค่ะ
ของเรามีการผูกกับทางสถานทูต
อืม
เออซึ่งภาษีเนี่ย ก็ ความมั่นคงและความน่าเชื่อถือแหละพร้อมกับ
ค่ะความน่าเชื่อถืออืม
เออก็คือก็เลยอ่ะที่นี่กัน
ค่ะค่ะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัย
ที่นี่ อีกปัจจัยหนึ่ง
ชี้ขาดใช่ไหมคะที่ทำให้เราเลือก
เขาเรียกว่าเป็นเป็น strength แล้วกันของทางหลักสูตรเนาะ
อืม ค่ะ
ส่วนการ develop หลักสูตรหรือว่าเนื้อหาหรือท่านวิทยากรต่างๆหรือว่าผู้ที่เข้ามาสมัครเนี่ยอันนี้ผมว่ามันต้องสร้างชื่อเสียงแล้วใช้เวลาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เรียนมาอยู่มาด้วยกันสี่ครั้งแล้วพี่เงี้ยวรู้จักทุกคนในหลักสูตรนี้แล้วยังคะ
ทุกคนครับยังเลยครับ
ยังใช่ไหม
พี่ๆบางท่านเนี่ยคือ น่าจะบางคนน่าจะยังไม่มาด้วยซ้ำ
อ๋อ
<laughs> ถ้าทุกคนนะแต่ถามว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะก็ก็รู้จักก็น้องครับคือพี่ๆน่าซีเนียร์หมดละหมายถึงว่าทั้งความรู้ความสามารถเนาะทั้งประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะวันนี้แชร์ประสบการณ์เนี่ยผมเลยต้องขออนุญาตถ่อมตัวว่าจริงๆแล้ว
อืม
น้อยอ่ะประสบการณ์มันน้อยอ่ะ
ตอนแรกพี่เงี้ยวจะไม่ยอมขึ้นเวทีด้วยซ้ำนะคะพี่ๆคะพี่เงี้ยวบอกอย่างเดียวว่าผมผมประสบการณ์ยังน้อยแต่เท่าที่ฟังเนี่ยเจเชื่อว่าแต่ละคนนะคะย่อมย่อมมีหน้าประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองมีประสบการณ์เป็นของตัวเองที่
น้อย
ไม่ว่ามุมใดก็มุมหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่ที่จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังได้นะอย่างอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ที่พี่เงี้ยวเล่าให้ฟังเนาะเรื่องเอ่อเอ่อการนำเรือรบจักรีนฤเบศรออกไปเนี่ยมันจะไปเดี่ยวๆโดดๆลำเดียวไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยแม้กระทั่งนักข่าวเองยังไม่ทราบเรื่องนี้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะพี่เงี้ยว
ไม่ได้ ครับ ขอบคุณนะครับ